สวัสดีครับ ก็มาพบกันแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาให้ดูนะครับงานติดตั้งใน Nissan Almera 2020 นะครับ Almera Turbo นะครับผม ก็อันนี้ติดตั้งกล้องเรียบร้อยแล้วนะครับผมอันนี้พอดีว่า ลูกค้ามีกล้องอยู่แล้วนะครับ ก็ บริการเดินสาย ต่อเข้าฟิวให้นะครับผม ต่อเข้าฟิวโดยไม่ต้อง เสียบช่องบุหรี่นะครับนี่คือช่องบุหรี่เดิมนะครับ ก็เราก็ไม่ต้องใช้นะครับให้เกะกะนะครับผม จะได้ไม่เกะกะนะครับ การทำงานก็ เปิดปิดตามการใช้งานของรถนะครับผมแล้วก็ คันนี้ก็ให้เดินสายเพิ่มนะครับ ก็ ให้ติดเครื่องฟอกอากาศนะครับผมเครื่องฟอกอากาศอยู่ตรงนู้นนะครับ เราก็เก็บสายให้เรียบร้อยนะครับ ก็ไม่ต้องเสียบช่องจุดบุหรี่เหมือนกันนะครับเดินสายให้เรียบร้อยก็ต่อเข้าฟิวส์นะครับฟิวส์อัลเมร่าก็จะอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรง ประมาณนี้นะฮะของ 2020 นะครับก็เปิดดูในคู่มือได้นะครับผม อันนี้ก็ ผมติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมทีนี้ กด on ปุ๊บนะครับ กล้องก็ ทำงานอัตโนมัติตามการใช้งานของรถเลยนะครับผม นะครับ ก็ไม่ต้องเสียบช่องจุดบุหรี่นะครับ เปิดปิดตามการใช้งานของรถนะครับมีบริการติดตั้งจริงๆผมมีกล้องหน้าหลังนะครับผม มีกล้องหน้าหลังเป็น supercapacitor นะครับก็จริงๆมีจัดชุดแล้วครับ แต่ว่าอันนี้ก็ บริการตามใจลูกค้านะครับ ลูกค้าให้ เก็บสายให้ก็ใช้กล้องเดิมไปครับ ประหยัดนะครับ ยุคนี้สมัยนี้ต้องประหยัดนะครับผม นี่นะครับเครื่องฟอกอากาศอยู่ตรงนู้นนะครับผม นะครับ โอเคครับ ก็วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับกับ นิสสัน Almera 2020 นะครับ almera turbo นะครับผมติดตั้งเรียบร้อยเดี๋ยวผมดับรถนะครับ สักครู่นะครับพอดับรถปุ๊บนะครับ กล้องก็จะดับนะครับผม โอเคครับผมก็สนใจติดต่อมาได้นะครับที่ Facebook Adisak Nakdilok นะครับ Line ID อดิศักดิ์007นะครับหรือเบอร์โทรนะครับ0840282250นะครับ0840282250นะครับก็ ผมทำเองทุกคันนะครับบริการรับติดตั้งนะครับผมรับติดตั้งแล้วก็มีจำหน่ายเป็นชุดด้วยนะครับผมประกัน1ปีนะครับสินค้าประกัน1ปี โอเคครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับกับ almera turbo นะครับผมปี 2020 ขอบคุณครับสวัสดีครับ